ครับ นี่ครับ ก็เปิดละ นี่ ถ่ายมาจารย์ครับ อันนี้ก็เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยนะครับ 5,000 ครับ ทั้งหมด ก็พอดีครับ สตาร์ทนี่จะต้องบีบคลัตช์นะครับ นี่ครับ ต้องบีบคลัตช์ข้างซ้ายเนาะ ข้างซ้ายแล้วก็สตาร์ท มันเป็นฟีโน่ครับ ฟีโน่ โอเค อันนี้เปิ้นก็ได้มาจาก มันนี่นะครับ ก็เนี่ยเป็นยามาฮ่าครับ มันจะได้ครับ เกนี่รู้สึกว่าเสียไปแล้วครับ เป็นหยัง เดี๋ยวกระจกนี่เปิ้นจะซื้อมาใส่ให้ทีหลังครับ มานี่ครับ นะ คร่าวๆ ก็ประมาณนี้ฮะ อันนี้คง <laughs>
เข็มไม้มันไปเปลี่ยนสายอะได้ละ
อ๋อ นะ เนาะ
ร้อยปลาย
เออ โอเค ครับ นี่แหละ นะ
แล้วมัน
ก็คือเครื่องมันก็
มันหม้อแบตก็บ่ดีเนาะ
เครื่องมัน ใช้แล้วมันเครื่องยังไหวบ่ได้ แล้วก็บ่ได้เช็คอย่างประเทศ
เออ แล้วสตาร์ทบ่กะ
มันรถมันจอดมือเนาะ
อ๋อ
ลองขี่ ลองขี่ระยะยาว มันแบบนี้มันก็มีควันน้อย
อ๋อ
มันแหวนมันได้สาย อย่างนี้มันได้ขี่มือเลย
กะ
รถมันได้ใช้มือเลย
เออ เป็นปี
เดี๋ยวเนี่ยไอ้นบ ไอ้ ช่วยเติมน้ำมันให้ได้ก่อน
น้ำมันมีเนาะ
เปิดท่อถังอะ เปิดท่อถังอะ เกมัน ท่อถังนั้น สบายใจดี เออ เปิดท่อถังเลย ตัวขี้พอกะ ตัวเช็คพอกะ
น้ำมันมีหรอ ว่าใช่ว่า
ไหน
ไม่ใช่ว่า
ใช่แต่ว่า
อ๋อ เอ๊ะ มันง่าย
มันมีน้ำมันนะ จางน้ำมันนี่ไง
อ๋อ น้ำมันไหน ใส่นี่
มันมีเนาะ
เออ โอเค ก็ยังมีอยู่
ลิตรปลายเนี่ย
อันนี้ทั้งหมดถังเนี่ยมันกี่ลิตรเนี่ยครับเนี่ย
บ่ฮู้เน่อ บ่มั่นใจ บ่มั่นใจ
โอเคครับนะ 5,000 ครับ นะ เดี๋ยววางวงเงินไว้ 3,000 โอเค ได้ละ เดี๋ยวช่างเขาจะอันนี้อะไรนะ ติดกระจกให้ทีหลัง <laughs> เนาะ โอเคครับ ครับขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆนะครับนี่ครับก็โอเคครับเดี๋ยวคือพี่เขาจะ เข้าไปในเมืองนะครับก็ไปซื้อกระจกมาให้นะครับก็ติดตั้งให้นะครับตอนนี้ก็น้ำมันก็ยังเหลืออยู่ครับก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับมันมีกระเป๋านี้ด้วยครับรถฟีโน่นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวปัดกวาดเช็ดหน่อยมันก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีทะเบียนครับอันนี้ผมจะเอาไว้ ขับขี่ไปในเมืองไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน มี อะไรไม่มีป้ายทะเบียนแล้วก็ไม่มี อะไรนะใบรถนะครับผมก็เอาไว้ขี่แถวในบ้านทำงานใกล้ๆในบ้านนี้ได้ครับนะครับก็ประมาณนี้ครับแล้วเนี่ยผมแต่งชุดนี้แต่งตัวเงี้ยใส่รองเท้าผ้าใบยืมเพื่อนผมมาเนี่ยผมก็เดี๋ยวจะสักพักเดี๋ยวผมก็จะไปสมัครงานที่ห้างนะครับก็ให้แต่งตัวเรียบร้อยไปกรอก ใบสมัครงานอีกที่หนึ่งนะครับเพราะผมสมัครงานไว้ 2-3 ที่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆนะครับที่ช่วยเหลือผมอุดหนุนผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะไม่ลืมนะถ้าผมได้เงินสมัครงานแล้วทำงานแล้วได้เงินก้อนแรกนะผมจะโอนให้พระอาจารย์ทันทีเลยนะครับนะแล้วก็อีก 2,000 เนี่ยผมก็จะเอามาให้เขานะครับ โอเคครับก็ซื้อขาดนี่แล้วก็ทำงานไป 2-3 เดือนก็เก็บเงินก็อาจจะถอยรถใหม่ได้นะครับแล้วรถคันนี้ก็เอาไว้ใช้ตามแถวบ้านก็แค่นั้นแหละครับประมาณนั้นนะครับค่อยๆไปค่อยๆไปครับ โอเคครับผมอาจารย์ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ จอดคู่กันเลย สีฟ้าสีโอเค